มาเลยขึ้นมา ตรงนี้เป็นที่พักของเราเอง โอ้ยอารมณ์ดี บอกแล้วว่าให้ออกกำลังกาย
เหมือนยิ่งสายหมอกยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆ
ถ้าพูดถึงวิวทะเลหมอกสวยๆ หลายคนคงนึกถึงวิวทะเลหมอกของภาคเหนือ ที่มีชื่อเสียงสวยงามมากมาย แต่วันนี้ Gestalt's Day จะพาทุกคนฉีกกรอบแนวความคิดที่ว่าทะเลหมอกจะมีแต่ภาคเหนือ ไปชมทะเลหมอกใกล้ทะเลอันดามัน ที่นี่คือดินแดงดอย ดินแดงดอยเป็นจุดชมวิวแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่ ซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาตินิยมขึ้นมาชมทะเลหมอกในตอนเช้า จุดชมวิวทะเลหมอกแห่งนี้ตั้งอยู่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ พอเราเดินทางมาถึงก็จอดรถไว้ที่จุดจอดรถข้างล่าง และทางที่พักจะให้เราเลือกว่าจะนั่งรถซาเล้งของทางที่พัก โดยมีค่าบริการคนละ 30 บาท หรือจะเลือกเดินขึ้นไปเองก็ได้ ซึ่งพวกเราเลือกเดินขึ้นไปเองครับ ข้อห้ามของการเข้าพักที่นี่มีหลักๆด้วยกันคือ ห้ามดื่มสุราและของมึนเมา และห้ามนำเนื้อหมูเข้ามา เพราะสถานที่ตั้งอยู่ในชุมชนของอิสลามนะครับ แต่ในกรณีที่ใครอยากปิ้งย่าง ก็สามารถนำอาหารทะเลเนื้อไก่มาปิ้งย่างได้ตามปกตินะครับ
หัวเราะใหญ่เลยถ่ายเก็ตตันเก็ตตันทางนี้ลูก
ตามพี่กี้ตามพี่กี้
ห้ามหัวเราะกัน
บันไดมันเอ็นกลับหลังดูดิ
มาเลยขึ้นมา ถึงแล้ว
เข้าไปดูสิ
ตรงนี้ก็เลยคือเราเดินขึ้นมาประมาณ 300 เมตรนะคะ
โอ้ย
แล้วเราก็มาถึงที่พักกันแล้ว เดินเข้ามาก็จะเห็น ปิ้งที่นอน4 ฟุตใช่ไหมป๊าป๊า
ที่นอนใช่เลย
4 ฟุต
พี่มาด้านหลังมีจุดชมวิวด้วย
ข้างหลังเป็นจุดชมวิวค่ะ
โอ้ย
มันจะเป็นวิวภูเขาแล้วก็เป็นสวน
สวนปาล์ม
สวนยางสวนปาล์มแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นวิว
วิวทะเล
ทะเลน่าจะเป็นตรงที่เขา
ภูเขาทอง
ภูเขาทองเหรอ
ใช่
เขาทองฮิลไหม
ทะเลเขาทอง
ทะเลเขาเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูจุดชมวิว 300 เมตร เขาบอกว่ามีคาเฟ่อยู่ข้างบนด้วย พี่เกดไหวไหมลูก
โอเคไหมโอเค
โอเค
โอเค
โอเค ตรงเนี้ยค่ะ เขาบอกว่าช่วงเช้ามันจะมีทะเลหมอกถ้ามีฝน
โอเค
แต่เราก็มาลุ้นอีกทีว่าจะมีฝนหรือเปล่านะคะ แต่บางทีอาจจะมีก็ได้ ดูจากท้องฟ้า มาลูก
อ๋อโอเคโอเค
โอเค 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 โอเค
โอเคโอเคโอเค
ตรงนี้ค่ะ ที่พักก็น่ารักน่ารักค่ะ เป็นแบบมินิมอล เป็นแบบกระโจมเนาะเขาเรียกว่ากระโจมใช่ไหม มีพัดลม พัดลมอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะ มีพัดลม มีที่นอน ภายในบ้านก็จะมีห้องน้ำเล็กๆค่ะ ห้องน้ำเล็กๆ พอได้ใช้ไม่ได้แย่มาก ไม่ได้แย่มากค่ะ แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะ
Okay.
มีอุปกรณ์เครื่องใช้นิดหน่อย มีฝักบัว พอได้อาบน้ำพอได้เข้าห้องน้ำเนาะถ้าเราอยากมาสบายๆเราก็คงไม่มาปีนเขาอะเนาะโอ้ยอารมณ์ดี ป๊าป้าไหวไหม
เดินมากับลูก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลูกแบบโอโอโอป๊าป๊าสู้ๆนะ หอบแหกแหกเกตัน เกตันครับ อีกนิดเดียวลูก
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมพี่เกด เหนื่อยไหม
ตอนนี้เราจะขึ้นมาที่คาเฟ่ดินแดงดอยนะคะ จะได้รู้ว่าตอนเช้าเราจะขึ้นมาทานอาหารเช้าที่นี่แล้วก็มาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่ค่ะ แต่เหนื่อยมาก 300 เมตร เป็น 300 เมตรที่รู้สึกไกลมาก
ขึ้น
จุดชมวิวนี่ไงเขาเขียนว่าจุดชมวิวร้านอาหาร
นั่นน่ะ ทางรถขึ้น
อ๋อ นี่ไง พี่กิฟมีทางรถขึ้น
แล้วรถมาจอดตรงนี้แล้วเราเดินลงไปเหรอ
มอไซค์ไหมอ่ะ
ไม่ใช่รถของ
เนี่ยค่ะเป็นจุดชมวิวร้านอาหาร เขาไม่ให้เราขึ้นเหรอ
เขาไม่ให้เราขึ้น
ครึ่งครึ่งอ๋อทางนู้นใกล้กว่าอีก
ไหนล่ะ
ตรงนี้คืออะไรอ่ะลานกลางเต็นท์ แล้วมาถึงตรงนี้จะเป็น อ๋อ มีคนอยู่
อยู่ข้างบน
แล้วเขาขึ้นมาทางไหนกันล่ะ วิว 360 องศา มามี มามีไหลมามีไหล จุดพระอาทิตย์ตกค่ะ ตรงนี้เป็นที่พักของเราเอง บ้านพักที่เป็นกระโจมจะมีอยู่3หลังนะคะ แต่จริงๆ ไอ้โซนที่ กางเต็นท์อะวิวดีมากเลยเนาะ วิวดีมากๆ ตรงนี้บรรยากาศตอนเช้าน่าจะดีมากเลยเนาะ ดูสิ ดูสิทุกคนมัน ได้ยินเสียงฟ้าร้อง โอ้มีวิวเห็นเครื่องบินด้วยนั่น airplane เครื่องบินครับ เครื่องบิน
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ปกติเกสตันจะนอนเวลาประมาณ 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่มครึ่ง แต่ช่วงหัวค่ำวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวเพราะฝนจะตกค่ะ เขาก็เลยไม่หลับ เราพาอาบน้ำทาแป้งแล้ว แต่ด้วยอากาศที่มันร้อนอบอ้าวค่ะทำให้เขานอนไม่ได้
ใช่ครับ มีร้องไห้งอแงบ้าง จนกระทั่ง 3 ทุ่มก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับ เกตตันก็หลับไป
เพราะเขาง่วงเต็มทีแล้วค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เวลาตี 5:49 นาทีนะคะ นาทีจริงๆแล้วอ่ะเราตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตั้งแต่ตี 5ค่ะ เพื่อที่จะขึ้นไปดูทะเลหมอก แต่เจ้าตัวเล็กของเรายังหลับอยู่ แม่ก็เพิ่งตื่นค่ะ เพราะว่าอากาศดีมากๆ อากาศเย็นสบาย แล้วเราจะพาไปดูนะคะ ว้าว ทุกคน มีหมอกบางๆ อาจจะหมอกไม่ได้หนาเหมือนภูทับเบิกนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกอย่างเป็นใจเลย ตื่นมาก็เลยได้เห็นทะเลหมอกนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะปลุกตัวเล็กนะคะ จะปลุกเกตตันขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นข้างบน มาลุ้นกันว่าจะมีทะเลหมอกให้เราเห็นไหมนะคะ เดี๋ยวตามเราไปดูนะคะ ตื่นได้แล้วครับ Good morning Gesto โอเค โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตจัดการเด็กแล้วก็ขึ้นไปดูทะเลหมอกกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางขึ้นไปตรงจุดชมวิวนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เขาไม่ได้ค้างที่นี่ค่ะ ก็สามารถขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นได้ ขึ้นมาชมวิวได้นะคะ ตอนนี้ Gestalt's Day ก็กำลังพาทุกคนเดินทางขึ้นไป ยังจุดชมวิวนะคะ บอกแล้วว่าให้ออกกำลังกาย
ไปเตันอีก 3,000 เมตร
3,000 เมตรอะไรตื่นตั้งแต่ตี 5ใช่ไหม นักการก็ตื่นตี 5แต่นักการลุกไม่ไหวปวดขามากเลยพระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก เกตันครับ ตื่นยังลูก ตื่นยังครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วลูก ดูสิมีคนขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูอาหารเช้าค่ะ ราคาถูก ราคาน่ารัก อาหารอร่อย
ตรงนี้ถ้าเป็นช่วงเวลากลางคืนอาจจะเป็นจุดกางเต็นท์นะคะ จุดกางเต็นท์วิวสวยมาก
เหมือนยิ่งสายหมอกมันยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆ เอาอ่ำ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก อร่อย
แม่มแม่ม หลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จ
ได้ชมพระอาทิตย์ขึ้น ได้ชมทิวเขา ได้ชมอากาศยามเช้า มีหมอกจางๆ
แม้จะไม่มีหมอกหนามาก
แต่ก็ถือว่าคุ้มแล้วค่ะสำหรับการมาเที่ยวทริปนี้
ใช่ครับ อย่างน้อยๆก็ได้พาเกตันมาฝึกให้อยู่กับธรรมชาตินะครับ
ซึ่งทริปนี้เราก็ตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ตั้งใจที่จะพาเกสตันมาลองนอนห้องที่ไม่มีแอร์ดู
เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้แก่ลูกนะครับ ใครที่สนใจก็ลองหาประสบการณ์ให้ลูกด้วยการพาลูกออกไปเที่ยว เก็บเกี่ยวธรรมชาติ เขาจะได้เรียนรู้
และมีภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตของเขาค่ะ สำหรับที่พักที่เราพักกันในทริปนี้ เป็นบ้านแบบกระโจม ราคาหลังละ 700 บาทต่อคืนค่ะ พักได้ 2 ท่านนะคะ วิวสวยมาก เป็นบ้านหลังเล็กๆ แนะนำให้นอนได้แค่ 2 ท่านนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กก็นอนได้ค่ะ ถ้าผู้ใหญ่ 3 ท่านนี่ไม่แนะนำเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากมาพักก็มีแบบว่าตอนเช้าอะเดินขึ้นมาชมวิว เดินขึ้นมาทานอาหารเช้าได้ค่ะ เปิดให้ขึ้นไปท่องเที่ยวได้ทุกวันตั้งแต่เวลาตี 5:30 ถึง 1 ทุ่มนะคะ มีค่าบริการเข้าชมสถานที่สำหรับคนไทยผู้ใหญ่ 20 เด็ก 10 บาทค่ะ ส่วนต่างชาติผู้ใหญ่ 50 เด็ก 20 นะคะ ถ้าใครไม่อยากเดินขึ้นก็มีรถรับส่งค่าบริการคนละ 30 บาทค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวกระบี่อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่อยากไปทะเลก็ลองมาเที่ยวดูนะคะ
เพราะพรุ่งนี้ลูกก็โตกว่าวันนี้ไปแล้ว เราจึงควรใช้เวลาเก็บเกี่ยววันนี้กับลูกไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ Gestalt's Day
บ๊ายบาย